อาจจะตามแขนตามขาตรงไหนคันตรงนั้นครับพี่น้อง สำหรับคนที่เป็นปล่อยไว้นานๆครับอาจจะเป็นมะเร็งมดลูกได้ครับ อาจจะเป็นมะเร็งมดลูกได้ครับ หรือว่าเป็น
สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยวมื้อนี้พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง บรรยากาศเช้าวันจันทร์ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งของขายกันค่ะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ
รถในร้อยหนึ่งร้อยเก้าต้องปลาดิ
กุ้งเต้นหอยเชอรี่พี่น้อง ไข่เวียดนามหน่วยละสิบบาท
เมื่อแล้วป่ะ สามสิบบาทจ้า
ไข่มดแดงกล่องจักบาทนี่นะ
กล่องละร้อย
กล่องละร้อย โอ้ไข่มดแดงกล่องละร้อย ของขายสินค้าการเกษตรค่ะพี่น้องเช้านี้ คึกคักคือเก่าค่ะ หน้าด่านตรวจค่ะพี่น้อง แมงหยังนี่พี่
แมงซอน
โอ้แมงซอนกล่องกล่องจักบาทนี่นะ
จานละร้อย
โอ้แมงซอนจานละร้อยพี่น้องจานใหญ่ๆเลยค่ะ
ขายจานได้เลย
ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่น้อยไข่ใหญ่ค่ะ
เอาเลยค่ะยาย ของเก้าบาท
อ่าแมงซอน กล่องจักบาทนี่นะ
ของห้าสิบ
โอ้กล่องละห้าสิบบาท ปลาแห้งก็มีพี่น้อง จานจักบาทนี่นะ
ห้าสิบบาท
โอ้จานละห้าสิบปลาแห้ง
นี่ถุงน้ำมารถ
อันนี้ถุงจักบาทนะ อ๋อแปดสิบ อืม ของป่าพี่น้อง มีหวาย อืมไข่มดแดงแม่เป้ง ใหญ่ๆเลยค่ะ
ค่ะราคาเลยลูก
ปลาถุงจักบาทนี่นะ
ห้าสิบบาท
โอ้ถุงละห้าสิบ หลายขนาดเลยค่ะปลา
อันนี้กับปลาซิวเลย ปลาที่ทอดมันเนาะ
จานจักบาทนี่นะ
จานละห้าสิบจ้า
โอ้จานละห้าสิบบาท
จ้า
จานใหญ่ๆเลยเนาะ
ไม่จ้าปลารสได้ปลารสปลาคอผู้ว่านี่แม่
หลายขนาด ผักสดๆเลยค่ะพี่น้อง คนหลายคือเก่าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวค่ะ
จะกินยัง เอ้ยเอาเลยอยากแต่ว่าแบบนี้มันหอม แต่ว่าไม่มีละ ป่าโจ้ป่าโจ้
ปลาแห้งหลายขนาดเลยพี่น้อง จานนี้ใหญ่เลยค่ะ หนังเค็มก็มีพี่น้อง อันนี้ข้าวจีลาว อันละจักบาท
สามคนเศร้า
โอ้เอาเอาเอาให้แน่ซาวบาท แมงกะซอนพี่น้อง แมงกะซอนเผา หนู เห็ดแล้วเรียบร้อย กองจักบาทนี่นะแม่
ไหนคะ
หนู
หนู อันนี้ตัวร้อยห้าสิบ
โอ้
ตัวร้อยห้าสิบอันนี้ร้อย
โอ้
ร้อยซาวร้อยเดียว
โอ้ยหนูเห็ดมาเรียบร้อยค่ะ
กองละร้อย
เผา ไข่มดแดงปลาพี่น้อง หอยเชอรี่ปลารสค่ะร้านนี้ผักสดๆเลยค่ะ หน่องงัวพี่น้องสด
กองละซาวกองละร้อยจ้า
ๆหน่องงัวปลารส ไข่มดแดงกล่องจักบาทนะไข่มดแดง
ไข่มดแดงกองละร้อยจ้า
โอ้กล่องละร้อย
อันนี้มันเก้าบาท
อืม ปลาเพาะ ขายจังไหนอะคะ
โลละห้าสิบ
โอ้โลละห้าสิบ ปลาเพาะปลาธรรมชาติ
เหลือเท่านี้แหละ
โลห้าสิบบาท หนูก็มีค่ะพี่น้อง ร้านนี้มีปลากดพี่น้อง ปลากดปลาตอง ปลาย่อน ปลาเพาะอันนี้ขายโลละหกสิบบาท
เออก็ไม่มันอ่อน เก็บใหม่ๆ
ปลาแก้ว
เออเก็บมาหนึ่ง ห้าศูนย์สามใบ
หน่อไม้พี่น้อง หน่อไม้เฮ็ด เครื่องแกงหน่อไม้ก็มีค่ะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง คนขายหลายคือเก่าค่ะ ปลาเพาะปลาในพี่น้อง ปลาเพาะโลละร้อยซาปลาในโลละร้อย ตัวใหญ่เลยค่ะ อาหารธรรมศาสตร์พี่น้อง
เขียด
เขียดน้อยถุงจักบาทเนี่ยเขียดน้อยอ่ะ อ๋อถุงละห้าสิบ กุ้งเต้น จานจักบาทกุ้งอ่ะ
จานละเก้าสาม
โอ้ จานละซาวสามจานห้าสิบค่ะ ปลาก็มี ปลาไอ้นี่ขายจังไหนนี่ปลานี่
กองละเก้าสามกองห้า
โอ้กองละซาวสามกองห้าสิบเท่ากันค่ะปลายังคะ
ปลาขับกอง
ฮะ
ปลาขับกอง
อ๋อปลาคับกองกองละซาวค่ะพี่น้องกองใหญ่ๆเลยค่ะ
ไปทอดกรอบๆ
บรรยากาศยามเช้าค่ะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง
ไข่เป็ดไข่ยังไข่จังห้างหมู จ้าสวัสดีจ้าเขียดจ้า
คนหลายคือเก่าค่ะวันนี้ เขียดพี่น้อง เขียดน้อยคู่จักบาทนี่น่ะ อ๋อคู่ละห้าสิบ เขียดน้อยเขียดทราย
ค่ะบักกะลี่นี่บาทเด้อสิบบาท
แมง จากขวดจักบาทนี่น่ะ โอ้ขวดละห้าสิบ
ตัวเขียดขาครับโอ้ย
เออ
จักบาทจักบาทเนี่ย
อันละร้อย รถโยกให้แม่เอาก็ดีเป็นทิพย์ก็ได้
คู่ละร้อย มีแมง พวกปลาซิวปลาน้อยๆอะพี่น้องหลายคือเก่าค่ะ
เปิดเปิดเปิด
แม่เป้งก็มีขาย ไทยเวียดนามหน่วยละสิบบาท อ๋องัว ปลาโค ปลาโคปลาแห้งเนาะจานละห้าสิบบาท
ร้อยเดียวครับร้อยเดียว
ปลาจ้าจานจานห้าสิบจ้า
จานละซาวสองจานห้าสิบ
จ้า
นางงามแวะไปเจ้าอะไรแกงหน่อไม้บอกกับแม่เจ้าเลย
ผักหวานเฮ็ดค่ะพี่น้องกองละห้าสิบบาท เครื่องแกงหน่อไม้ก็มี แม่ค้างามๆรับลูกค้าค่ะ ร้านนี้ขายน้ำพริกแมงดาค่ะพี่น้อง
ซื้อร้อยคูณร้อยนี่เลือดตำเก่ง
น้ำพริกแมงดาแซ่บๆค่ะร้านนี้ แม่หนูเอาถุงหนึ่ง
ได้ได้จ้ะห้าสิบเอาตัวนี้เอาละ
เป็นกระป๋องก็มีค่ะ กระป๋องละซาวบาท
ไม่มีแมงดา
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยหนึ่งค่ะตัวนี้เป็นโล
ไข่มดแดงพี่น้องเป็นถุงแล้วค่ะ ถุงจักบาทนะแม่
ร้อยห้าสิบ
โอ้ถุงละสามร้อยห้าสิบ เป็นกองก็มีค่ะ ปลาลุด
ใกล้ๆนี่บอก ใกล้ๆ
ติบเข่างามๆเลยพี่น้องร้านนี้
จะยาง
พอที่
ติบเข่าสะเดา
อันนี้กับละห้าบาทละกระเดานะ
ให้บ้านคอยหลังนะ
ปลาเพาะเป็นๆเลยค่ะ โลจักบาทอะค่ะพี่ โอ้โลละร้อยซาว ยังเป็นอยู่เลยค่ะพี่น้อง ปลาเพาะ งามๆ ปลาย่อนี่พี่น้อง จานละร้อย จานใหญ่ๆเลยค่ะ เขียดแห้งก็มี หอยเชอรี่เทา เห็ดบดผักหวานกองละห้าสิบบาทพี่น้อง จานใหญ่ๆ พริกแห้ง เต้าเทียน หนังเค็มพี่น้องมาละแปดสิบบาท หอมแดง
อยู่ จักแท้ เอ๊ะล่ะเข้าใจอยู่
ปลากดหนังท้องปลาพี่น้องร้านนี้
พุ่นก็มีอยู่นี่ก็มี โอ้ยอยู่ตลาดอันนี้เนี่ยตลาดของพากูไปรอเสื้อผ้าแต่ก็บ่ได้
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะเช้าวันจันทร์ค่ะพี่น้อง ปลายอนงามๆกล่องจักบาทนะคะแม่
กล่องละร้อยค่ะ
โอ้กล่องละร้อย ปลายอนปลากด
กดร้อยห้าสิบแม่
ผักสดๆไข่มดแดงพี่น้อง ผักหวานกล่องละห้าสิบบาท
น่าจะมาเปล่าเลยมันประทาน โอเคจ้า
กบ กล่องละห้าสิบกับกล่องละร้อย เห็ดเรียบร้อยเลยค่ะ
ค่ะ เออเมื่อป่นเด้อตัวอ่อนได้ได้ไร
แบบเป็นก็มี อืมปลาคอใหญ่พี่น้อง ปลาคอใหญ่ปลาดุก อากาศตอนเช้าค่ะ ติบเข่างามๆค่ะพี่น้อง
จะไปซ่องของไม่ลูกบอก จะไปซ่องของไม่ลูกบอกแก้วเฮ้ยแล้วจะไปซ่องของไม่ลูก
ร้านขายติบเข่าค่ะ ใบน้อยใบใหญ่ค่ะ งามๆ